ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่ดูกันเป็นประจำนะครับผมใครแวะมาดูเป็นคลิปใหม่ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูเป็น2เซตหลักๆด้วยกันนะครับจะเป็นเซตในส่วนของกางเกงปีกนกสีเขียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นเซตปีกนกสีเก่าที่มีการทำมาเพิ่มนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเซตกระต่ายดำ444นั่นเองนะครับผมหรือว่าเซตของไวท์44ที่เรียกกันนั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีชิ้นไหนที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวซองชาร์จใหม่กันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะหมดสักเท่าไหร่นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเซตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเทรนนะครับตัวเทรน Angelic นะครับผมหรือว่า Angelical นั่นเองนะครับผมหรือว่าเซตปีกนกที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีมาแล้วนะครับผมมีเป็นปีกนกเขียวนะครับผมที่เราสามารถดูได้แล้วด้วยนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะนี่ แล้วก็จะมีเหมือนว่าจะมีตัวปีกนกตัวเก่าเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมจะเป็นพวกผ้าปิดปากเนาะแล้วก็มีชิ้นอื่นๆด้วยนะฮะอย่างอื่นก็จะมีเป็นไอซ์วอลนะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวครับผมสุดจัดประหลัดบอกครับสีเขียวแบบดูแบบ tactical นะครับผมดูแบบ tactical ไม่แบบอันนี้เป็นแบบดูแบบคริสตัลนะอันนี้แบบดูเป็นธรรมดาแล้วก็อันนี้เนี่ยดูแบบเป็นแนวแบบรุ่นแบบทันสมัยหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นอื่นๆกันเลยดีกว่านะครับที่ยังไม่สามารถดูได้เนาะอย่างแรกนะครับผมนี่เลยครับผ้าปิดปากที่เราดูกันไปเมื่อกี้เลยตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะครับผ้าปิดปากมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวผ้าปิดปากของปีกนกฟ้านะครับผมแต่เหมือนปีกนกฟ้าเนี่ยเหมือนว่าจะมีตัวใหม่มาเพิ่มด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นเสื้อ Angelic Age นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเช่นเดียวกันนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับสำหรับตัวเสื้อเนาะจะไปมีเอฟเฟกต์ตรงตัวกางเกงแทนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นกางเกงปีกนกสีเขียวนะครับผมแล้วก็คาดว่าสีถัดไปที่จะมีต่อจากนี้เนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ทุกสีเลยก็เป็นได้นะครับผมนี่จะมีสีอะไรถัดไปเราลองมาทายๆกันไหมสำหรับกางเกงปีกนกนะครับ patch หน้าเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าจะมีสีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็นรองเท้านะครับสามารถใส่ได้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองแต่ว่าตัวกางเกงเนี่ยมันจะแยกนะครับของชายแล้วก็ของหญิง นะครับผมซึ่งจะไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวผ้าปิดปากตัวใหม่สำหรับเซตปีกนกฟ้านั่นเองก็เป็นแมสแบบปกติเลยเพียงแค่ใส่ลายปีกนกเนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเอง Angelic Wing นะครับนี่ตอนนี้ก็เป็นตัวตอนผู้หญิงใส่เลยนั่นเองนะครับสำหรับกางเกงปีกนกเขียวนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปเลยก็จะเป็นท่านะครับท่าใหม่นะครับท่า Bird of Justice ตัวนี้นะครับเหมือนว่าท่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกดนะครับผมกดใช้แล้วก็จะเดินไปด้วยได้นะครับผมเห็นรูปมงกุฎทางด้านล่างซ้ายไหมล่ะตรงชื่อมันเนี่ยครับผมที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเป็นประมาณนี้แบบว่ากดปุ๊บแล้วก็แทนที่เราจะเดินเนี่ยเราก็บินไปแบบนี้แทนเลยนั่นเองนะครับผมเป็นอะไรที่แบบเท่แล้วก็อลังการงานสร้างมากๆเลยก็เป็นตัวเหมือนกับกระเป๋าปีกนกทองนั่นแหละแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นคาตานะ Justice Wing นะครับเป็นคาตานะปีกนกตัวใหม่คาตานะปีกนกที่เคยเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวสีฟ้านะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นสีเขียวออร่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมแต่ว่าเป็นดาบสีดำแล้วก็เป็นฝักดาบสีดำด้วยใครที่ชอบแนวดุๆเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะมากๆเลยแล้วก็นี่จะเป็นตัว Ice Wall ที่เราได้ดูกันไปเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นโทเค็นด้วยนะครับผมไม่แน่อาจจะมาเป็นกิจกรรมเก็บโทเค็นก็เป็นได้สำหรับเซตปีกนกเขียวที่เราดูกันไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่อยู่ในเซตนะครับผมก็จะมีตัวชุดมีคาตานะนะครับแล้วก็มีตัว Ice Wall นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเซตสำหรับกระต่ายดำไว้ 44 ซึ่งบางชุดเนี่ยไม่ใช่บางชุดสิบางเซิร์ฟนะครับผมก็เอาเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังไม่เอาเข้ามาไม่แน่อาจจะเอาเข้ามาพร้อมกับเซตพวกนี้ก็เป็นได้ในนี้เราจะไม่พูดถึงตัวชุดกันนะเพราะว่าตัวชุดเนี่ยเราได้ดูกันไปแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวกล่องศพนะครับผม Bunny Loot Box นั่นเองนะครับก็เป็นตัวกระต่ายดำนั่นแหละตัวนี้ก็เป็น Electrify นะครับผมก็เป็นบอร์ดเจ้าตัวกระต่ายดำแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เป็นกระต่ายกระเป๋ากระต่ายย้อมสีนะครับผมซึ่งย้อมสีมารอบนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะครับเป็นสีดำฟ้าแล้วก็ลายสายฟ้าด้วยนั่นเองสังเกตที่ตรงชื่อนะครับผมซึ่งมันเป็นชื่อเดียวกับเจ้าตัวชื่อเซตทั้งหมดเลยซึ่งยืนยันได้ว่ามันเป็นเซตเดียวกันนะครับแล้วก็มีตัวมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีตัว skin ปืนหลักนะครับผมเป็น P90 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะบวกเป็นทางด้านของแม่นยำ2เคลื่อนที่1นะครับแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไป1สำหรับเจ้าตัว P90 ตัวนี้เป็นลายกระต่ายแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ปืนรองครับผมก็คือปืน M1887 หรือว่าซองควงไว้ 44 นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นลายกระต่ายดำแบบชัดเจนเลยค่าสถานะนะครับผมจะเป็นระยะบวก1ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1และลบแม่นยำออกไป1 สถานะมันคุ้นมากๆครับผมบวกระยะและบวกความเร็วในการเคลื่อนที่มีตัวเดียวเท่านั้นในเกมนี้ก็คือ skin ปืนซองควงหิมะหรือว่า Winterland 2020 ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นลูกซองที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมกลับมาทีไรก็ไม่เคยกลับมาให้เราจับจองเป็นเจ้าของแบบว่าถาวรเลยนอกจากจะสุ่มได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นระยะบวก2ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1ลบ reload ออกไป1แต่ว่าตัว White 44เนี่ยจะเป็นการบวกทางด้านของระยะขึ้นมา1นะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่1เท่ากันนะครับผมเท่ากับเจ้าตัวซองหิมะเลยแล้วก็ลบทางด้านของแม่นยำนะครับไม่มีการลบความเร็ว reload เหมือนกับเจ้าตัวหิมะด้วยใครเล่นไฮไลท์เนี่ยผมบอกเลยซองหิมะอาจจะตกกระป๋องก็ได้นะครับผมแต่ว่าซองหิมะเนี่ยยังไงมันก็บวกระยะ2นะครับผมนะแต่อีกอย่างหนึ่งครับผมคือปืนนั้นเนี่ยลูกซองไว้44เนี่ยมันเป็นปืนรองนะครับอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากด้วยนะครับน่าจะแบบได้จับจองกันถ้ามันเข้ามาเซิร์ฟไทยตอนไหนนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ2เซตใหญ่ๆนะครับที่เราได้ดูกันไปเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่าแล้วก็ผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อรายชื่อผู้โชคดีไว้ให้เลยกันแล้วกันนะครับผมนะก็มาตอบกลับใต้คอมเมนต์ประหมุนในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเติมผ่าน UID ให้ไม่ใช่ผมเติมสิทางเพจ Cordial Shop จะเติมให้นะครับผมก็เป็นเพจบริการเติมเกมนะครับผม Free Fire ROV เติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีการสต็อกของเองรับประกัน 100% ไม่มีเพชรแดงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมกดเข้าไปเติมกันได้เลยสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมมาสุ่มเจ้าตัวซองชาร์จตัวนี้ก็จัดไปเลยครับผมโทเค็นในการแลกเปลี่ยนใช้อยู่ที่240โทเค็นนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะเนี่ย จัดไปครับ10บวก1 190เพชรโทเค็นออกยากผมว่าโทเค็นออกน่าจะยากนะเนี่ยออกทีละ1ทีละ1เยอะอยู่เนี่ยโอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ3ครั้งแล้วครับผมอันนี้คือ3ครั้งแล้วนะผมหมดไปตอนนี้เป็น190คูณ3 570เพชรแล้วนะครับผมจัดต่อครับอย่ารีรอ มาครับ500เพชรได้ประมาณเกือบเกือบ100โทเค็นนะฮะ ผมสุ่มไป5ครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้นะ6ครั้งจัดไปครับผม มา7ครั้งจัดไป8ครั้งจัดไปโอ้โหยังไม่ออกครับท่านผู้ชมคือแบบออกยากเหมือนเดิมเลยครับเนี่ย8ครั้งแล้วนะครับผม9ครั้งฮะ10ครั้งครับผม โอเค10ครั้งนะครับผมน่าจะประมาณ10ครั้งประมาณนี้ นะครับผมก็ได้มาพอดีเลยนะครับผมคูณ10ก็ประมาณ 1,900 เพชรประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวลูกซองชาร์จตัวใหม่ที่มีค่าสถานะแบบใหม่ด้วยนะครับผมเป็นค่าสถานะเหมือนแบบลั่นไวของเจ้าตัวซองชาร์จนั่นเองนะครับผมก็คือจะชาร์จเต็มไวขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปเทียบไว้ให้เลยแล้วกันว่ามันชาร์จเร็วขึ้นประมาณไหนนะครับผมก็ลองไปพินิจพิจารณากันดูว่ามันเหมาะควรที่เราจะซื้อหรือเปล่าแต่สำหรับใครที่เล่นซองชาร์จแบบอัดตัวเนี่ยผมมองว่าน่าจะเหมาะนะครับผมชาร์จเต็มไวยิ่งเต็มไวมันก็ยิ่งแรงนะครับสำหรับซองชาร์จเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้กันแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊กรู